ดูภาพสดดูภาพย้อนหลัง เราอยู่กันในตอนที่ดูภาพสดดูภาพย้อนหลังของ HIKVISION นะครับ เริ่มต้นเลย หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียบเมาส์เสียบจอให้เรียบร้อย แล้วก็กดคลิก ซ้ายก็ได้ คลิกขวาก็ได้นะครับ เพื่อจะใส่รหัสผ่าน ตัวนี้เนี่ยต้องมีรหัสแอดมินนะครับ ถึงจะดูได้ ถ้าไม่มีรหัสแอดมินก็จะดูย้อนหลังไม่ได้นะครับ ต้องมีรหัสแอดมินนะ เดี๋ยวผมใส่รหัสสักครู่หนึ่งครับ หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่เข้าสู่ระบบได้เลย จะเข้ามาหน้าที่มีเมนูตรงนี้ ถ้ามีเมนูตรงนี้ขึ้นมาหมายความว่าเราอยู่ในสิทธิ์ของแอดมินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้แล้ว เรามาเริ่มกันที่ดูภาพสดนะครับ ดูภาพสดก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ double click จอเล็กจอใหญ่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงก็คือเรื่องของการซูม นี่ฮะ เอาเลื่อนเมาส์จนตรงนี้ขึ้น เขาเรียกเป็นเมนูด้านล่างจอนะครับ ตรงกลางจอข้างล่าง ก็กดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็เราสามารถซูมจากตรงนี้ได้ ก็คือเราเลื่อนแบบนี้ นะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ มีวิธีหนึ่งก็คือการหมุนที่ scroll เมาส์นะครับ ถ้าลูกศรของเมาส์เราอยู่ตรงไหนแล้วเราไปหมุน มันก็จะซูมตรงนั้น หมุนเข้าหมุนออกตรงนี้ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็วิธีออกจากซูมนะ ก็กดคลิกขวา มันก็จะออกจากซูมให้ โอเค อันนี้ก็ภาพสด น่าจะแค่นี้เลยนะครับ โอเค ต่อไปหัวข้อดูย้อนหลัง เมนูด้านบนครับ ที่มี วงกลม แล้วก็มีสามเหลี่ยมด้านใน แล้วก็มีลูกศรหมุนกับ ทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือดูย้อนหลังนะ ให้ดูเป็น step นะครับ step ที่ 1 คือ คลิกที่ชื่อกล้องที่เราต้องการจะดู step ที่ 2 คือเลือกวันที่ต้องการจะดู อันนี้สามารถกดได้ด้วยนะครับ เลือกเดือน เสร็จแล้วมาเลือกวัน ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือที่มีสีฟ้าเนี่ย ถึงจะดูได้ เครื่องนี้ผมเป็นเครื่อง test นะครับ ก็เลยมีสีฟ้าแค่บางวัน โอเค ลองกดเลือกวันดูเอานะครับ แล้วก็พอเลือกวันได้แล้ว step ที่ 3 แล้วครับ step ที่ 3 คือตรงนี้นะครับ หลอดเวลา หลอดเวลานี้คือ 1 หลอดมี 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สเกลตรงนี้ค่อนข้างจะใหญ่ เราสามารถปรับสเกลได้ตรงใช้ โดยใช้ตรงนี้ มุมขวาของจอนะครับ อาจจะปรับให้เป็นสัก 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ สเกลมันก็จะละเอียดมากขึ้น เวลาเราหาข้อมูลก็จะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองเลื่อนดู โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวเครื่อง HIKVISION ที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ สามารถกดตัวนี้ได้ กดตัวนี้ก็คือ มันจะจับเฉพาะตรงที่มีมนุษย์ขึ้นมาให้เราดู เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ เปิดโหมดนี้ปุ๊บ มีปุ่มสีน้ำเงินขึ้นมาละ สังเกตคือมีสีแดงขีดๆมาให้ ตรงสีแดงขีดๆคือเขาจะแจ้งว่าณตอนนั้นน่ะมีคนเดินผ่านตัวกล้องของเรานะครับ ถ้ามีขีดสีแดงๆก็คือมันจับคนได้ เราจะได้ง่ายต่อการเรียกดูนะครับ ไม่งั้นเราต้องไปนั่งเรียกดูภาพเปล่ากัน 24 ชั่วโมง มันก็อาจจะใช้เวลาเยอะนะครับ เราก็มีตัวนี้มาเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้เรา แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นรถ ครับ เป็นรถ ถ้าติดกล้องภายนอกก็จะเห็นรถได้ด้วยนะครับ ตัวกล้องก็ AI พื้นฐานของเขาก็จับได้ทั้งคนและรถนะครับ โอเค ต่อไปสำหรับดูย้อนหลังมีประมาณนี้อ๋อผมเสริมให้อีกนิดนึง อันนี้กอนะครับ กอช้ากอเร็ว ก็แล้วแต่เลย หยุดภาพ อันนี้ก็ดี คือ ขยับทุก 30 วินาทีครับ นะครับ ไปข้างหน้า 30 วิกลับหลัง 30 วิเนาะ อันนี้ก็ใช้สะดวกดีเหมือนกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้ ขอบคุณมากครับ